เปิดใจให้กับงานเครือข่ายที่คุณไม่ชอบ งานออนไลน์ที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ สวัสดีค่ะ มีนนะคะ เจ้าของเพจสอนขายออนไลน์สไตล์ Meanday ค่ะ แล้วก็ TikTok Meanday underscore เอ็น แอล พี นะคะ วันนี้นะคะมีนนะคะมีประสบการณ์การทำออนไลน์มาทั้งหมด เก้า ปีแล้วค่ะทุกคน และหลายๆคนก็ถามมีนนะคะว่ามันจะเป็นไปได้เหรอคะน้องมีน มันยังได้ใช่ไหม มันได้ใช่ไหมออนไลน์มันดีใช่ไหม ถ้าเกิดคุณเกิดคำถามแบบนี้นะคะ แสดงว่าคุณเคยไปทำมาหลายแบรนด์หลายที่นะคะ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่มั่นใจค่ะ วันนี้มินอยากขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่เป็นคนทำออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ได้รายได้จากออนไลน์ทำ work from home นะคะทำงานผ่านซูมแบบนี้นะคะ แบบภาพที่มินขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำให้มินนะคะ มีรายได้นะคะ แล้วก็มีอะไรที่มินต้องการได้หมดเลยค่ะ มินก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ ว่าการเปิดรับตัวแทนของมินครั้งนี้นะคะ จะมีรายได้มายังไงนะคะ เดี๋ยวมินจะบอกในคลิปนี้หมดเลยค่ะ แบบแรกนะคะก็คือรายได้แบบอิสระค่ะ ก็คือคุณอยากมีอาชีพเสริม มีรายได้เสริมนะคะ ก็เป็นตัวแทนแบบ ดี เอ ไปเลยค่ะ คุณจะต้องทำอย่างไรบ้าง คุณจะต้องเป็น customer first ค่ะ ยังไงยังไงคุณก็ต้องซื้อสินค้าค่ะ ใช้สินค้าตัวใดตัวหนึ่งใน สองร้อย กว่ารายการที่เรามีระบบคลังสินค้ามากกว่า ห้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วคุณก็ใช้นะคะ แล้วก็ชอบ แล้วคุณก็แค่แชร์ค่ะ แล้วก็แบ่งปันค่ะ คุณก็จะได้รับกำไรนะคะ เรียกว่า sharing bonus นะคะ ใน หนึ่ง ชิ้นไปเลยทันทีโดยที่ไม่ต้องสต็อกทุกตัว สองร้อย รายการค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็รับรายได้แบบ sharing bonus นะคะ มากกว่า สองร้อย รายการ แล้วก็รับรายได้เป็นแบบรายสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณคิดใหญ่กว่านั้นนะคะ แล้วคุณก็อยากจะมีอิสระนะคะ ให้มีรายได้แบบเยอะขึ้นมานะคะ มีสาขาเยอะๆนะคะ มีรายได้เยอะๆ คุณก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เขาเรียกว่า business first ค่ะ หรือว่า sublicenseproject นั่นเองค่ะ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะ มินจะขอนัดสัมภาษณ์คุณผ่าน Zoom หรือทำการวิเคราะห์ว่าคุณเหมาะกับโปรเจกต์นี้หรือเปล่าผ่านการดูลิงก์อัจฉริยะ หรือผ่านการลงทะเบียนของคุณนั่นเอง แต่มินก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยค่ะว่ารายได้หลักๆมันมาจากไหนนะคะ คุณนึกภาพตามมินนะคะว่าวันนี้คุณขายด้วยตัวคุณเองนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณก็จะได้รายได้อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะคนเราไม่มี maximum เวลาเกินกว่านี้แน่นอน ก็เหมือนคุณมี หนึ่ง สาขา รายได้ก็อยู่ที่จังหวัดนั้นประเทศนั้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณลองนึกภาพตามนะคะ ว่าถ้าคุณมีช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ มากกว่า สิบ สาขา ร้อย สาขานะคะ โดยการมี license โดยการมีระบบ แล้วก็สามารถเปิดสาขาได้ เป็นหุ้นส่วนเป็น partner ได้นะคะ คุณเปิดสาขาได้มากกว่าหลักร้อยสาขาเนี่ยทั่วประเทศทั่วโลกแบบนี้นะคะ ดีไหมคะ คุณก็จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายเยอะค่ะ มินยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสินค้าหนึ่งตัวค่ะ ถ้าวันนี้คุณขายแค่เพียงตัวเดียวนะคะ คุณก็จะได้รายได้ไปจำนวนนั้น แต่ถ้าวันนี้คุณมีร้อยสาขา คุณก็คูณร้อยสาขาไปเลยค่ะ คุณก็มีโอกาสได้รับลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ license จากค่าสาขาตรงนั้นนะคะ วันนี้ใครอยากมีรายได้ทวีคูณ หนึ่งวันยอดขายเยอะๆมาจากไหน เคล็ดลับก็คือฝั่งนี้แหละค่ะ Business First ค่ะ Sub License Project ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีรายได้เยอะๆ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ บริษัทมั่นคงปลอดภัยนะคะ ไม่หนีไม่หายแน่นอนนะคะ แล้วก็ มีนการันตีด้วยการที่มีนเป็นโค้ชเป็นครูมาทั้งหมด เก้า ปีนะคะ ใครที่สนใจร่วมงานด้วยกันจะไปช่องนี้หรือช่องนี้ก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยค่ะ
D J Fresh Mean.
See you dance.